เชียงใหม่ตามไปกินวันนี้เราอยู่กันที่หอมเนยโคขุนกระทะร้อน ปิ้งย่างพรีเมียมที่ราคาถูกมาก หัวละ 258 ราคาเด็ก 139 เท่านั้น ปิ้งย่างหมูเนื้อทะเล มีเนื้อหลายแบบให้เลือกกินเยอะมาก ราคานี้มีให้เลือกกินขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยทุกคน นอกจากนั้นยังมีเมนูเนื้อพรีเมียมด้วย เสือร้องไห้ ใบพาย ลิบอาย น่องลาย ลิ้นวัว ไม่ได้หมดแค่นั้นนะทุกคน ของทานเล่นก็มีให้เลือกอีกเพียบเลย ส่วนใครอยากกินส้มตำก็ลงมือตำกันเองได้ และยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคน ที่นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวให้ลวกให้ทำกันเองด้วย ใครอยากกินอะไรปรุงแบบไหนก็ทำกันเองเลย ที่เห็นนี่อยากจะบอกว่าน้ำซุปเข้มข้นมาก ส่วนน้ำจิ้มของที่นี่เขาก็มีหลายอย่างเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มหมูกระทะ น้ำจิ้มสุกี้ ซอสเกาหลี และมีเครื่องปรุงน้ำจิ้มแจ่วให้ทำเองด้วยนะ ตอนนี้เมื่อเตรียมทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาชิมกันแล้วทุกคน อาหารที่นี่หัวละ 258 บาท คุ้มมากๆทุกคน ตักอาหารมาครบทุกอย่างเต็มโต๊ะเลย และที่ร้านนี้เขามีเตากันหลายแบบเลย มีทั้งเตาหมูกระทะ เตาย่างเนย หม้อชาบู และพิเศษ ซุปหม่าล่าเข้มข้น และที่สำคัญที่ร้านนี้เขามีชีสให้เติมเองกันแบบไม่อั้นเลยทุกคน หอมเนยโคขุนกระทะร้อนปิ้งย่างพรีเมียมที่ราคาโคตรคุ้ม หมูเนื้อทะเลและอาหารทานเล่นอีกมากมาย เตาหลายแบบ น้ำจิ้มสูตรพิเศษพร้อมเสิร์ฟกันทุกวัน ร้านตั้งอยู่โซนเยื้องป่าเฮี้ยวสันติธรรมหน้าสนามมวย ร้านสีเหลืองตัดดำดูเด่นมากๆ อร่อยจุกๆ ครบที่เดียว ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ